ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน เวลาเดิมในวันราชการ ท่านผู้ฟังก็จะได้พบกับรายการสนุกกับภาษาอาเซียน ภาษาเขมร โดยดิฉันรองศาสตราจารย์ประยุนทรงศิลป์นะคะ ท่านผู้ฟังได้รู้จักผลไม้ของกัมพูชาไปสองสามคำแล้วนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับผลไม้พื้นบ้านอีกสักชนิดหนึ่งก็คือ แพลละแพลละหง แพลละหง มะละกอ แพลละหง มะละกอ เป็นผลไม้พื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชาวกัมพูชานิยมปลูกไว้ตามบ้าน เพื่อรับประทานทั้งผลดิบแล้วก็ทั้งผลสุกค่ะ แพลละหง แพลละหงชาว แปลว่ามะละกอดิบนะคะ คำว่าชาวเนี่ยแปลว่าดิบ แพลละหงชาว มะละกอดิบเนี่ย ชาวกัมพูชาก็จะนำไปทำส้มตำนะคะ และก็จะนำไปดองรวมกับพวกหัวไชเท้า ไชเท้า แครอท แตงกวา ในลักษณะคล้ายๆกับอาจาดนะคะ เพื่อรับประทานกับอาหารต่างๆ เช่น นำไปรับประทานกับนมปังปาเต้หรือขนมปังหมูยอที่นั้นได้เคยอธิบายไปแล้วในช่วงต้นๆนะคะ แพร่ละหง แพร่ละหงตุ่ม แปลว่ามะละกอสุกค่ะ คำว่าตุ่มก็แปลว่าสุกนะคะ จะรับประทานเป็นผลไม้เช่นเดียวกับผลไม้อื่นๆโดยทั่วๆไปค่ะ សូមអញ្ជើញពិសាផ្លែល្ហុងចា សូមអញ្ជើញពិសាផ្លែល្ហុងចា ก็แปลว่าขอเชิญทานมะละกอค่ะ แพลละหงนี่เจียดพะแอมชะงันนะ แพลละหงนี่เจียดพะแอมชะงันนะ แปลว่า มะละกอนี้รสชาติหวาน อร่อยมาก เจียดก็แปลว่ารสชาติ พะแอมก็แปลว่าหวาน เจียดพะแอมก็คือรสหวานชะงัน ชะงันแปลว่าอร่อยนะคะ แพลละหง แพลละหง แปลว่ามะละกอ เสียงอาจจะใกล้เคียงกับบักฮุงนะบักฮุงที่แปลว่ามะละกอนะคะ ของทางภาคอีสานหรือทางประเทศลาวนะคะ ค่ะ วันนี้เวลาของรายการก็ได้หมดลงอีกครั้งหนึ่ง ขอฝาก แพลละหงไว้กับท่านผู้ฟังด้วยนะคะ ส้มจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่สสถานีวิทยุศึกษา